งหวะน็อกนี่มันยังไงนะเอ้า
มันน่าจะบวกกันแล้วก็จังหวะเขาพลาดครับ
เออ จังหวะเขาพลาดยังไงน้อง
น่าจะมีจังหวะครับแขนหัวไหล่เขา
ที่จังหวะตอนนั้นรู้เลยใช่ไหม
ครับเห็นเขาออกอาการเลย
ที่วิ่ง ที่เราวิ่งทะลุเข้าไปอะกะว่า
เขาออกอาการแล้วเราก็จะซ้ำครับ
เรียบร้อยเลยวันนั้นคือเขาไม่ลุกขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
ไหลหลุดไหลหลุด
น่าจะมาครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีไหลหลุดล่ะอะถ้าไม่มีลูกนี้ล่ะเป็นไงบ้างอะ
ก็คือจับเลยครับ
ฮะไม่ใช่สมมติว่าสมมติว่าคุณต่อสู้ไม่ไหลไม่ไหลหลุดอะเกมมาชกมันยังไง
ก็จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่านี้หน่อยครับ ก็
เราได้หมัด
ครับ
ช่วงต้นยกใช่ไหมไอ้ช่วงที่อยู่มุมที่เราไปโดนแข้งอะมันมันไปออกอาการยังไงตอนนั้น
มันยังมีจังหวะ
ใช่ครับมันเป็นจังหวะ
มันเป็นจังหวะ
ฮะ
ที่จะจังหวะจะออกครับ
ครับ
เออเราไปโดนแข้งพอดี
จังหวะจะออกแล้ว ใช่ครับมันก็เลยเอียงจริง
โอ
ๆเขาบอกว่า
มันไม่ได้มี
้
มันไม่ได้จุกเลยครับ
อะไรครับ มันจังหวะมัน มัน
ใช่ครับมันก็
เออ
พลาดครับ
เลยเอียงครับ
ครับ
การชกครั้งนี้นี่มันพอใจฟอร์มขนาดไหนอะวันนี้เอา
ก็วันนี้ก็ดีใจครับ จากปกติมาช่วงช่องเจ็ดยังไม่เคยชนะก็วันนี้ก็ล้างอาถรรพ์เลยครับ
เออ นี่คือครั้งแรกในชีวิต
ที่ชนะนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตของช่องเจ็ด
ครับ
ชกมากี่ครั้งแล้ว
มาสอง สองครั้งแพ้ทั้งสองครับ
อ๋อแพ้สองนี่แพ้ใครแพ้ใคร
แพ้ให้กับ
จำได้ไหม
แพ้เพชรดำ
โฟกัสแล้วก็เพชรเพชรดำครับ
อยากคาใจใครไหม
ก็ไม่ไม่ไม่คาใจครับก็ปล่อยไปตามเรื่อยๆครับ
เอาไปเรื่อยนะ พิกัดไหนที่โชคดีที่สุดน้องวันนี้
ก็น่าจะเป็นร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
ร้อยยี่สิบแปดคือพิกัดนี้
ครับ
โอ้โหวันนี้
ครับ
หักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะรู้ป่ะเนี่ย
ครับ
ฮะ
ก็ต้องขอบคุณลูกพี่ด้วยครับนะน้าแอดครับ
ขอบคุณไหนไหนลูกพี่ลูกพี่คนไหน
น้าแอดน้าแอดครับ
ลูกพี่โอ้เบสเบสเป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้างเอ้าเอาว่าอะไรอาชีพเท่าไหร่ครับอาชีพเท่าไหร่อาชีพอาชีพเท่าไหร่
อาชีพแสน
โอ้อาชีพแสนห้า
ครับผม
พลังบุญ
ครับ
เคยได้ฉีดมากขนาดนี้ไหม
เคยได้แสนเดียวครับ
เคยได้แสนหนึ่งไฟนี้ลูกพี่เพิ่มให้อีกครึ่งแสนเป็นแสนห้าขอบคุณใครบ้างน้องอ่ะ
ครับ ครับ ก็อันดับแรกก็ขอบคุณน้าแอดครับที่เป็นกำลังใจให้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหัวหน้าค่ายวอสันใต้ครับ
ครับ
หัวหน้าค่ายวอสันใต้เจ๊อุดแล้วก็นิกครับ แล้วก็พี่ๆเทรนเนอร์ทุกคนครับที่ช่วยกัน
อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ยี่สิบสี่ปีครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
ยังไม่ครับ
เชียงใหม่เหรอ
ครับ
มันต้องเจ้าไหมแต่ว่าวันนี้ไม่เจ้านะ
ไม่เจ้าครับวันนี้ครับ
วันนี้ชนะนะ
ครับ
โอ้ยินดีด้วยน้องอ่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วย
แล้ว ไฟต์.